Hello everyone, welcome to English Lover for Primary 4 again. สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อีกครั้งนะครับ โดยคุณครูมิ้วนะครับ คุณครูวศิษฐ์จันโอนะครับ Today we will continue with Unit 3 Weather and Seasons. วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันต่อนะครับในเรื่องของบทที่ 3 นะครับ Unit 3 นะครับเรื่องของ weather and seasons นะครับเป็นเรื่องของฤดูกาลแล้วก็สภาพอากาศนะครับ แต่ในวันนี้นะครับคุณครูจะมาพานักเรียนเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ reading comprehension นะครับคำว่า reading comprehension หมายถึงการอ่านเพื่อทำความเข้าใจนะครับ อ่านเพื่อจับใจความและตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับ weather นะครับ ก็คือสภาพอากาศและเกี่ยวกับ seasons นะครับ ก็คือฤดูกาลนะครับจำกันได้ไหมครับว่าคุณครูมิ้วเคยติดนักเรียนกันไว้ในเรื่องของสภาพอากาศในประเทศไทยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่า How is the weather in Thailand นะครับก็คือสภาพอากาศในประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับเอามาดูกันครับ Reading comprehension บทนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยว For the first round I will read for you and for second round please you repeat after me reading นะครับหลังจากรอบแรกนะครับคุณครูอ่านให้นักเรียนฟังแล้วนะครับ รอบที่ 2 ให้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับ ออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยคุณครูจะอ่านให้ช้าลงนะครับ เพื่อที่นักเรียนจะสามารถอ่านได้ทันนะครับอย่าลืมนะครับ รอบแรกนะครับคุณครูอ่านให้ฟังก่อนนะครับ นักเรียนพยายามดูว่าคำศัพท์คำไหนอ่านได้ออกเสียงเป็นแบบไหนนะครับ และรอบที่ 2 เราออกเสียงตามนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้ว one two go. King Bhumibol and artificial rain for Thai people. There are three seasons in Thailand. They are hot, rainy, and cold seasons. The rainy season begins from June and ends in October. But in some places there is not enough rainfall for the farmers to grow their crops. His Majesty the King goes to every place in Thailand. He sees this problem and make artificial rain for the Thai farmers. จบไปแล้วนะครับ รอบแรกนะครับ เดี๋ยวรอบที่2ครูจะอ่านให้ช้าลงนะครับนักเรียนออกเสียงตามไปได้เลยนะครับ King Bhumibol and artificial rain for Thai people. There are three seasons in Thailand. They are hot, rainy, and cold season. The rainy season begins from June and ends in October. But some places there is not enough rainfall for the farmers to grow their crops. His Majesty the King goes to every place in Thailand. He sees this problem and make artificial rain for Thai farmers.
หลังจากที่เราอ่านกันจบแล้วนะครับ สังเกตว่าคำศัพท์สีแดงๆนะครับ ตรงนี้ที่คุณครูทำไฮไลท์สีแดงๆให้ตรงนี้นะครับ เป็นคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ใหม่นะครับ ที่นักเรียนอาจจะยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแปลว่าอะไรกันบ้าง เพื่อที่เราจะสามารถอ่านเนื้อเรื่องและก็จับใจความสำคัญได้ครับ โอเค There are about 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. There are nine vocabulary in use in reading comprehension this passage นะครับ มีทั้งหมด 9 คำนะครับสำหรับในการอ่านจับใจความของ passage นี้นะครับเนื้อเรื่องสั้นนี้นะครับคำแรกนะครับ begin begin นะครับ แปลว่าเริ่มต้นนะครับคำที่2นะครับ end end จบนะครับ หรือสิ้นสุด three นะครับ place place สถานที่นะครับ enough enough แปลว่าเพียงพอครับ rainfall rainfall ฝนตก grow grow นะครับ เป็นคำกริยาเป็น verb นะครับ แปลว่าเพาะปลูกนะครับ ต่อไป crop crop แปลว่าพืชผลต่างๆนะครับ พืชผักพืชผล problem problem นะครับ ปัญหาและคำสุดท้ายนะครับ artificial นะครับ แล้วก็ rain artificial rain นะครับ แปลว่าฝนเทียมนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์แล้วนะครับ มาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะครับ begin เริ่มต้น end จบ place สถานที่ enough เพียงพอ rainfall ฝนตก grow เพาะปลูก crop พืชผล problem ปัญหา artificial rain ฝนเทียมนะครับ กลับมาที่ reading ของเรานะครับ กลับมาที่ passage ของเรานะครับ คราวนี้คุณครูจะมาพาแปลนะครับ แต่ทีละบรรทัดทีละประโยคนะครับทำให้นักเรียนสามารถรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ มาดูนะครับเขาบอกว่า King Bhumibol and artificial rain for Thai people นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือในหลวงภูมิพลนะครับ ขออนุญาตใช้คำแบบนี้นะครับ ในหลวงภูมิพลนะครับ และ artificial rain for Thai people คำว่า artificial rain นะครับ แปลว่าฝนเทียมนะครับ ในหลวงภูมิพลและฝนเทียมสำหรับใครครับ Thai people สำหรับประชาชนชาวไทยนั่นเองนะครับแสดงว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับฝนเทียม แล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ หรือในหลวงภูมิพลนะครับเขาบอกว่า there are three seasons in Thailand นะครับ there are three seasons in Thailand there are ตัวนี้แปลว่ามีนะครับ มีอะไรครับ มี three seasons in Thailand นะครับ มี ฤดูกาลทั้งหมด 3 ฤดูกาลในประเทศไทยของเรานะครับ They are hot, rainy and cold season นะครับ มีฤดูอะไรบ้างฤดูร้อนนะครับฤดูร้อน rainy นะครับฤดูฝนแล้วก็ cold season แล้วก็ฤดูที่เป็นฤดูหนาวนะครับ ประเทศไทยของเรายังไม่ถึงขั้น winter นะครับ เพราะยังไม่มีหิมะตกเราก็จะใช้เป็น cold seasons นะครับ ต่อไปเขาบอกว่า the rainy seasons นะครับ ฤดูฝนเนี่ย begins from June นะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นจากเดือน June นะครับ ก็คือเดือนมิถุนายน and ends in October แล้วก็จบสิ้นลงในเดือน October หรือเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ But นะครับสังเกตคำนี้แต่นะครับ แสดงว่าต้องมีการขัดแย้งกันแล้วครับ But in some places ในบางสถานที่นะครับ some places there is not enough นะครับ there is not enough นะครับ enough ตัวนี้แปลว่าเพียงพอนะครับ นักเรียน there is แปลว่ามี there is not แปลว่าไม่มี ไม่มีอะไรครับ ไม่มีเพียงพออะไรไม่เพียงพอครับ rainfall นะครับ rainfall ตัวนี้คือแปลว่าฝนตกหรือจำนวนฝนตกนะครับ ไม่มีฝนตกที่มันทำไมครับ ที่มันเพียงพอสำหรับใคร for the farmers บางสถานที่เนี่ยฝนตกไม่เพียงพอสำหรับชาวนา เพื่อที่จะอะไรครับ to grow their crop นะครับ to grow their crop เพื่อที่จะเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆแสดงว่าบางสถานที่เนี่ยฝนเนี่ยไม่ตกไม่ทั่วถึงนะครับทำให้บางชาวนาบางสถานที่เนี่ยไม่สามารถที่จะทำการเพาะปลูกได้นะครับ ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ His Majesty the King นะครับในหลวงของเรานะครับ His Majesty the King นะครับ goes to every place in Thailand นะครับ ไปทุกสถานที่เลย every place นะครับ ทุกๆสถานที่เลยในประเทศไทยนะครับ ไปทุกที่ในประเทศไทยเลย He see this problem นะครับ ในหลวงท่านก็มองเห็นปัญหานะครับ มองเห็นปัญหา this problem and make แล้วก็สร้างอะไรครับ artificial rains for Thai farmer นะครับ สร้างฝนเทียมสำหรับชาวนาไทยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 King ภูมิพล and artificial rain for Thai people นั่นเองนะครับหลังจากที่อ่านกันแล้วนะครับ คุณครูมิวมี 5 คำถามครับ There are five questions for you นะครับ มีทั้งหมด 5 คำถามเนาะที่อ่านแล้วเราควรที่จะตอบคำถามได้นะครับ มาดูข้อแรกกันนะครับ How many seasons in Thailand นะครับ How many seasons in Thailand? คำถามที่ 2 นะครับ What month when the rainy season begin and ends? What month when the rainy season begin and ends? คำถามที่ 3 นะครับ What is the problem of farmer in some places?
What is the problem of farmer in some places นะครับ และคำถามที่ 4 ครับ Who can do the solution for this problem? Who can do the solution for this problem นะครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ What is the solution นะครับ What is the solution? มาช่วยกันแปลนะครับคำถามแรก มีฤดูกาลกี่ฤดูกาลในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้นักเรียนนะครับคำตอบเขียนไว้ในเศษกระดาษก็ได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ต้องเขียนส่งคุณครูนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ What month เดือนอะไรนะครับ when the rainy seasons begin and end นะครับ เมื่ออะไรครับ เมื่อฤดูฝนที่จะเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดลงนะครับ เดือนไหนกับเดือนไหนครับที่ฤดูฝนจะเริ่ม แล้วก็ฤดูฝนสิ้นสุดลงในเดือนที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับคำถามที่ 3 นะครับ What is the problem of farmer in some places? อะไรนะครับ อะไรคือปัญหานะครับ ปัญหาของชาวนาในบางสถานที่นะครับ ว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ ข้อที่ 4 ครับ Who can do the solution นะครับต้องเรียนดูคำนี้ครับ solution แปลว่าวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ for this problem วิธีการแก้ไขปัญหาของปัญหานี้คือเขาทำอะไรนะครับ ใครที่จะสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ใครนะครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ What is the solution นะครับ อะไรคือวิธีการแก้ปัญหานะครับเดี๋ยวคุณครูให้เวลานักเรียนนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ หรือ 10 นาทีนะครับ I will give you for 5 to the 10 minutes for answer the questions นะครับครูให้ 5-10 นาทีในการฝึกตอบคำถามนะครับ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ กด pause ไว้ก่อนเพื่อที่จะตอบคำถามให้เสร็จนะครับ หลังจากที่ตอบเสร็จแล้วสามารถกด resume นะครับ เพื่อที่จะมาดูเฉลยกับคุณครูได้นะครับสมมุติว่านักเรียนนะครับ ตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ดูที่สไลด์นี้เลยครับ เป็นคำตอบครับคำถามแรกครับ There are three seasons in Thailand นะครับ มีทั้งหมด 3 ฤดูกาลในประเทศไทยนะครับหลังจากที่เขาถามว่า how many seasons in Thailand มีกี่ฤดู ตอบเลยครับ three seasons in Thailand ใครตอบ there are three seasons แบบครูมิวก็ได้ หรือใครจะตอบแค่ three seasons แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องเหมือนกันนะครับคำถามที่ 2 นะครับ What month when the rainy season begin and ends นะครับ เดือนไหนนะครับที่เริ่มต้นแล้วก็หยุดนะครับ และสิ้นสุดลง ครูมิวตอบว่า it begin in June นะครับ เริ่มต้นจะในเดือน June นะครับ มิถุนายน and ends in October นะครับนักเรียนจะตอบแค่ว่า June and October ก็ได้นะครับ ก็สื่อความได้เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นที่เดือนมิถุนายน และสิ้นสุดที่เดือนตุลาคมนะครับสำหรับ rainy season in Thailand นะครับฤดูฝนของประเทศไทยนั่นเอง ต่อไปนะครับข้อที่ 3 What is the problem of farmer in some places นะครับอะไรคือปัญหาครับปัญหาของชาวนา ปัญหาของชาวนาก็คืออะไรครับ There is not rainfall to grow the crop นะครับไม่มีอะไรครับไม่มีฝนที่จะปลูกพืชพันธุ์นะครับ There is not rainfall ไม่มีฝนนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆครับ There is not rainfall นะครับหรือใครจะตอบว่า There is not rainfall ก็ได้นะครับ ไม่มีฝนตกนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาเช่นกันนะครับ ดูสไลด์ถัดไปครับ Next slide. Who can do the solution for this problem นะครับ ใครสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับ ตอบได้เลยครับ 2คำตอบนะครับคำตอบไหนก็ได้ครับ The King ภูมิพลนะครับ The King ภูมิพล หรือ His Majesty the King นะครับ His Majesty the King ก็คือในหลวงก็ได้นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ในหลวงภูมิพล หรือเป็น His Majesty the King ก็ได้ ตอบได้เหมือนกันนะครับ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายครับ The last question is what is the solution นะครับ อะไรคือการแก้ปัญหาครับ การแก้ปัญหาของในหลวงท่านก็คือการที่จะ making the artificial rain นะครับ making the artificial rain นะครับทำฝนเทียมขึ้นมานะครับ สร้างฝนเทียมขึ้นมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ 5 ข้อนะครับสำหรับการอ่านนะครับหรือ reading comprehension นะครับ การอ่านเพื่อจับใจความ นักเรียนอ่านแล้วนักเรียนจะต้องสามารถทำความเข้าใจและสามารถตอบคำถามได้นั่นเองครับ ต่อไปมาดู reading comprehension passage number 2 นะครับ the second passage, Hot and Cold นะครับ เป็นเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องสั้นๆ เนื้อเรื่องที่ 2 นะครับ ซึ่งตรงนี้นักเรียนต้องตั้งใจฟังตั้งใจอ่านให้ดีนะครับ เพราะว่ามีการบ้านด้วยนะครับคุณครูอ่านให้ฟังรอบแรกนะครับ For the first round reading for you, and for the second round, please you repeat after me or repeat together with me นะครับ อ่านไปพร้อมๆครูก็ได้หรืออ่านตามคุณครูไปอย่างช้าๆก็ได้นะครับ พร้อมแล้วนะครับ one two go. Hot and cold. The weather in December is different between United States and Australia. In United States, it is winter and it is very cold. People like to go ice skating and skiing. But it is summer in Australia. People like to go swimming and sailing. Why is so different? Because it's located at the opposite side of each other on the earth. ครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้จะช้าลงนะครับ Hot and cold นะครับ The weather in December is different between United States and Australia.
In United States, it is winter and it is very cold. People like to go ice skating and skiing. But it is summer in Australia. People like to go swimming and sailing. Why it is different? Because it's located at the opposite side of each other on the earth. อ่านเรียบร้อยแล้วสังเกตคำศัพท์นะครับ มีทั้งหมด 7 คำนะครับ There are seven vocabulary to study นะครับ มีทั้งหมด 7 คำนะครับ เพื่อที่นักเรียนต้องศึกษานะครับ คำแรกครับ For the first word is different นะครับ D I F F E R E N T different แปลว่าแตกต่างนะครับ คำที่ 2 For the second is between นะครับ B E T W E E N นะครับ between แปลว่าระหว่างนะครับ คำที่ 3 นะครับ the third sailing นะครับ S A I L I N G sailing แปลว่าการเล่นสกีนะครับ โอ้ sorry ครับ การไม่ใช่การเล่นสกีครับ เป็นการเล่นเรือใบนะครับ ตรงนี้คุณครูขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้นะครับ เป็นการเล่นเรือใบนะครับ เล่นเรือใบI'm sorry นะครับ เล่นเรือใบนะครับ ต่อไปคำถัดไปนะครับ L O C A T E locate นะครับ แปลว่าตั้งอยู่นะครับ ตั้งอยู่ที่นะครับคำถัดไปนะครับ O P P O S I T E opposite นะครับ opposite ตรงกันข้ามนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ S I D E นะครับ S I D E side แปลว่าด้านนั่นเองนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ different แตกต่าง between ระหว่าง sailing เรือใบนะครับ การเล่นเรือใบ locate ตั้งอยู่ที่นะครับ opposite ตรงกันข้าม side ด้านนั่นเองครับ คราวนี้กลับมาที่เนื้อเรื่องของเรานะครับ ตอนนี้คุณครูมิวจะไม่ได้ช่วยแปลให้นักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูจะมอบหมายเป็นการบ้านให้นักเรียนอ่าน เพื่อทำความเข้าใจนะครับว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรที่ไหนอย่างไร และตอบคำถามนะครับ ตอบคำถามที่เป็นการบ้านทั้งหมด 5 ข้อนี้นะครับครูจะอ่านให้ฟังก่อนแล้วก็จะแปลให้คร่าวๆนะครับ ว่าเป็นคำถามว่าถามว่าอะไรบ้างนะครับคำถามแรกนะครับ How many countries in this passage นะครับ มีประเทศอยู่ทั้งหมดกี่ประเทศในเรื่องนี้นะครับ 2 นะครับ How is the weather in USA in December นะครับ USA ตัวนี้ย่อมาจาก United States of America นะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มีสภาพอากาศเป็นอย่างไรในเดือนธันวาคมครับ แล้วก็คำข้อที่ 3 นะครับ How is the weather of Australia in December? สภาพอากาศในออสเตรเลียเดือนธันวาคมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็คำถามที่ 4 นะครับ What are the activity of people in USA? นะครับ ผู้คนในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับในช่วงฤดูนี้ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ What are the activity of people in Australia นะครับ ก็คือผู้คนในออสเตรเลียเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างในช่วงฤดูนี้นั่นเองนะครับครูมิวมอบหมายให้เป็นการบ้านนะครับ เขียนคำตอบนะครับ แล้วก็ตอบคำถามได้เลยนะครับ เขียนคำถามแล้วก็เขียนคำตอบไว้ได้เลยในสมุดของเรานะครับ ซึ่งนะครับแบบฟอร์มนะครับ practice with yourself คุณครูมิวได้ใส่ไว้ให้นะครับ ด้านขวามือของนักเรียนที่ www.ksthub.com แล้วนะครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลด แล้วก็ดูนะครับว่าครูมิวให้ทำในลักษณะไหนนะครับ ว่าเป็นตารางหรือว่าเป็นแบบไหนนะครับ นักเรียนไปศึกษาดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูมิวก็ขอจบนะครับ บทที่ 3 นะครับ Unit 3 นะครับ Weather and Season ไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป ซึ่งเราก็จะยังอยู่นะครับในบทที่ 3 นะครับ Weather and Season อยู่นะครับ แต่ episode ถัดไปจะเป็นเรื่องราวของ conversation นะครับ การสนทนาเกี่ยวกับฤดูกาลนะครับ ใครที่รอคอยอยู่ก็ไปติดตามกันได้ที่episode ถัดไปครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ Thank you for your attention, my lovely students. See you next episode. Thank you and goodbye.